แหม่มจ๋าขายที่ดินนครนายกสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ ถนนสุวรรณศรนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะคือถนนเส้นหลักนะคะ ทางไปเขื่อนขุนด่าน ทางไปน้ำตกวังตะไคร้นะคะ ใช้เส้นนี้และที่ที่ขายนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ติดถนนเส้นนี้เลยนะคะ เนื้อที่ 2 ไร่นะคะ ข้างหน้านะคะ ร้านค้ารีสอร์ทเยอะแยะมากมายนะคะ ในย่านนี้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ชอบที่แบบนี้ทำธุรกิจนะคะ อันนี้รับรองค่ะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่กันเลยนะคะ พื้นที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ที่เป็นที่สวนเดิมนะคะ ไม่ต้องถมดินเลยค่ะ ในที่นะคะก็จะมีต้นส้มโอ ลองกอง มะยงชิดค่ะ ใน2ไร่นี้หลายต้นอยู่นะคะ แล้วก็ละแวกนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกรีสอร์ทเยอะมากเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ มีติดคลองด้วยนะคะ คลองอันนี้สามารถล่องแก่งได้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูที่กันค่ะ ที่ดินนะคะ เนื้อที่ 2 ไร่นะคะ หน้ากว้าง 24 เมตรค่ะ หน้ากว้างติดถนนสุวรรณศรนะคะ ที่ก็จะเป็นที่ถมแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องถมเพิ่มนะคะ ราคาขายนะคะ ไร่ละ 7 ล้านบาท 2 ไร่ 14 ล้านค่ะ ค่าใช้จ่ายในการโอนต่างๆนะคะ ออกให้หมดค่ะ
ที่ดินแปลงนี้จริงๆแล้วมี9ไร่2งานนะคะ
แต่เจ้าของแบ่งขายให้ 2 ไร่ค่ะ แบ่งตัดส่วนที่อยู่หน้าถนนขายให้เลยนะคะ
แต่ถ้าเหมาทั้งหมดยกแปลงขายไร่ละ3.5 ล้านค่ะ
แต่ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะทำธุรกิจจริง ๆนะคะแหม่มคิดว่าแปลงนี้แหละเหมาะที่สุดแล้วนะคะ เพราะอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว ใกล้น้ำตก ใกล้เขื่อนสุดๆ ไปเลยค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ให้โทรหาแหม่มที่เบอร์ 0860446516 นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube แหม่มจ๋าขายที่ดินนครนายกนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดที่ดินสวยๆในนครนายกค่ะสำหรับวันนี้แหม่มและทีมงานก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ